สามีพี่เนี่ยเขาเป็นคนดีมากเลยนะ ทุกครั้งที่มาตรวจครรภ์ เขาก็จะมาด้วยเสมอเลย
พี่ไม้ แต่ ตองอะเห็นมาเยอะนะพวกคุณพ่อมือใหม่ทั้งหลายเนี่ยชอบโหลดแอปหาคู่กันมาเพราะผู้ชายเราอะภรรยาตั้งท้องแบบเนี้ยบางทีเขายังมีความต้องการอยู่นะพี่ไม้ตองว่าพี่อะต้องระวังเอาไว้บ้างนะคอยตรวจดูให้ดีๆล่ะ
ที่รักไอแอปพวกนั้นเนี่ยพี่ไม่เคยโหลดเลยนะ นี่ดูสิไม่มีอะไรเลย
อืม อย่างนี้ก็ดูเชื่อใจได้หน่อย
ไม่ดูอะไรอยู่เหรอ
มายดูวิธีการทำอาหารเสริมให้ลูกอยู่นะคะ ถ้าลูกคลอดมาแล้วเนี่ย มายจะได้ทำเป็น
นี่ไม่ต้องดูแล้ว เดี๋ยวพี่ทำให้เองดีกว่า ปกติอาหารที่มายทานอยู่ทุกวันเนี่ยพี่ก็เป็นคนดูแลเดี๋ยวพอลูกคลอดออกมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเป็นคนดูแลทั้งหมดเอง
ก็ได้ค่ะ
เก่งมากไอ้ซาลาเปา
ขอบคุณมากเลยนะคะ คนนี้ใส่ใจดีจังเลยนะคะ เป็นสามีที่ดีจริงๆ ขอบคุณนะคะ
ค่อยๆเดินค่ะ เอ้า พี่ไม้แล้วนั่นพี่เขยเขาคุยกับใครอยู่อะ
หอ คนนั้นน่ะเหรอ พยาบาลที่พี่เขยแกจ้างให้มาดูแลพี่นั่นแหละ
อืม
สวัสดีค่ะคุณไมค์คุณน็อตเนี่ยเขาดูแลคุณไมค์ดีมากเลยนะคะเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะต่อสัญญาอีกครึ่งเดือนเพื่อให้ดูแลคุณไมค์ให้ฟื้นฟูอย่างเต็มที่ก่อนนะคะ
มายเดี๋ยวพี่ต้องกลับไปที่บริษัทแล้วนะ พอดีพี่ต้องไปหาเงินซื้อนมให้ลูกอะ
อื้อหือ หวานมากเลยนะคะเนี่ย
คุณนี่ก็ อายเขาค่ะ คนเยอะแยะ
ยังไงก็ ฝากดูแลเมียพี่ด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ต้องว่าพี่เขยอ่ะเขาไว้ใจได้ แค่นี้ก่อนนะคะ พี่ไมค์ตองว่านะ พี่น็อตกับไอ้พี่เลี้ยงคนนั้นมันต้องมี something อะไรกันแน่เลยอ่ะ คือตองเห็นมากับตาเลยอะพี่ไมค์
พี่รู้ เขามีอะไรกันมาตั้งนานแล้ว
ตรวจสอบข้อมูลด้วยนะคะ ว่าถูกต้องไหม
เฮ้ย ฝันดีนะครับ
คุณน็อตคะ ข้างบนมีคลาสพิเศษสำหรับคุณพ่อด้วยนะคะ
พี่ไปเถอะค่ะ
แล้วพี่จะเอายังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันอยากแจ้งความ ที่โรงพยาบาลมีคนขายบริการอย่างผิดกฎหมายค่ะ
พี่ไม้ แล้วพี่ไม่เสียใจเหรอที่เขาทำกับพี่แบบเนี้ยทั้งๆที่พี่เองก็ยังท้องอยู่เลยเนี่ย
เสียใจสิ แต่พี่เสียใจมานานละ จนมันชาไปหมดแล้วตอง
แล้วพี่จะเอายังไงอ่ะพี่จะฟ้องหย่าเขาหรือว่าหรือพี่จะทำยังไง
ใช่ พี่จะหย่ากับเขา แล้วพี่ก็จะแจ้งความจับ ทั้งเขา แล้วก็ผู้หญิงคนนั้น ให้เขาได้รู้ซะบ้าง ว่าเขาทำกับพี่แบบเนี้ย มันจะจบสวยหรือเปล่า
อืม พี่ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตองจะอยู่ข้างพี่เสมอ
ขอบใจมากนะตอง แค่มีตองอยู่ข้างๆพี่แบบเนี้ย พี่ก็ไม่รู้สึกว่าพี่โดดเดี่ยวอีกแล้ว ลูกของพี่คนเนี้ย พี่จะเลี้ยงเขาเอง และให้เขารู้ ว่าแม่ของเขาเข้มแข็งแค่ไหน
เดี๋ยวก่อนครับ นี่คือคุณน็อตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เชิญคุยกับผมตรงนี้หน่อยครับ คุณน็อตครับ คุณมีหมายเรียกให้ไปสอบปากคำเกี่ยวกับการซื้อบริการผิดกฎหมายนะครับ
เอ้ยดีกว่าคุณตำรวจคือผมไม่รู้เรื่องนะครับคุณจะมาจับผมแบบนี้ไม่ได้นะ
คุณรู้ใช่ไหมครับ ว่าการซื้อบริการหรือการจัดหาเนี่ยมันผิดกฎหมายการค้ามนุษย์นะครับ
ผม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 ไม่รู้นะคุณตำรวจผมแค่ใช้บริการเองอะ
นี่ครับ นี่คือแชทการซื้อบริการ อันนี้ใช่คุณไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมขอควบคุมตัวคุณไปโรงพักก่อนนะครับ
เอ้ย
ไปครับ
เดี๋ยวก่อนครับคุณตำรวจเดี๋ยวครับคุณตำรวจครับฟังผมก่อนสิครับคุณตำรวจฟังผมก่อนสิครับผมขออธิบายก่อนสิครับคุณตำรวจ
พี่ไม้ แล้วพวกเขาถูกจับไปแล้วจริงๆเหรอ
ใช่ เขาเลือกทางของเขาแล้ว เขาก็แค่ต้องยอมรับ
แล้วทีนี้พี่จะเอายังไงต่อไปล่ะ
ในเมื่อพี่หย่ากับเขาแล้ว ชีวิตของพี่หลังจากนี้ ก็อยู่เพื่อดูแลลูกเท่านั้นแหละตอง พี่ไม่อยู่รอคนที่เห็นพี่เป็นของตายอีกแล้วล่ะ ชีวิตที่ไม่มีเขา มันก็เหมือนชีวิตที่ต้องนับหนึ่งใหม่ แต่ชีวิตที่มีเขา มันเหมือนตกนรกทั้งเป็น
แต่ตองว่าพี่โชคดีมากเลยนะที่พี่รู้ตัวทันแล้วก็จับเขาได้ก่อนอะ ตองว่าพี่เป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากเลย แต่ไม่เป็นไรนะ ตองจะอยู่ข้างๆพี่แล้วก็หลานเอง พี่ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น
ขอบใจตองมากเลยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ แล้วก็กดใจเป็นกำลังใจให้มายสู้ต่อไปด้วยนะคะ
หืมไหนดูหน่อยสิ โอ๊ยนี่ดิ้นด้วยนะพี่ไม้
สงสัยอยากออกมาเดินเล่นแล้ว คนที่รักเราจริง จะไม่มีวันทำให้เราต้องร้องไห้ซ้ำๆ และถ้าสุดท้ายไม่มีใครรักเรา ก็ขอให้เรารักตัวเองให้มากที่สุดแทน